ท่านพี่น้องฮักน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องแพงน้องอุ๋งอิ๋ง อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ต้องไปโหวตให้น้องนะครับ ไปโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับ ตามช่องทาง มันมีอยู่สองช่องทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือตามลิงก์ที่บ่าวชลจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะครับเนาะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง SMS นะครับเนาะ สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวชลมีคำถามสำหรับ FC ที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง และกะบอสโจ และกะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ บ่าวชลมีคำถามว่าฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ่ครับ ถ้าฮักนะครับ ต้องเฮ็ดจั่งใดแน่ ท่านฮัก ท่านเอ็นดูน้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง ไป บ่าวชลสิมาบอกนะครับเนาะ นะครับ ที่คมชัดลึกอวอร์ดนะครับเนาะ เพิ่นได้มีการจัดรายการขึ้นมานะครับ เพิ่นก็บอกว่า กลับมายิ่งใหญ่ อย่างยิ่งใหญ่และภาคภูมิกับงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะครับเนาะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วกับงานประกวดคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 1 ในปี 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาก จากคนในวงการลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทย สำหรับปีนี้ งานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ได้เตรียมมอบรางวัลอันทรงคุณค่านะครับ ให้กับศิลปินและคนเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการลูกทุ่งอีกครั้ง โดยได้เริ่มเปิดให้ประชาชนทั่วไปและแฟนเพลงลูกทุ่งเสนอรายชื่อ เก้าสาขาขวัญใจมหาชน เข้ามาเพื่อพิจารณาดังนี้ ผมสิเว้าแค่ที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งก็คือ FC แฟนคลับนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ผมจะปักไว้ใต้นี่นะครับเนาะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ Gmail นะครับ แล้วก็กดนะครับ ตรงคำว่า KA3 นะครับ ซึ่งหมวดของน้องอุ๋งอิ๋งจะอยู่ที่ KA3 หมวดลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ ท่านพี่น้องฮักน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องแพงน้องอุ๋งอิ๋ง อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน ต้องไปโหวตให้น้องนะครับ วิธีการโหวตมีสองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกบ่าวชลก็บอกไปแล้วนะครับ ว่ากด KA3 แล้วก็เลือกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แค่นี้ครับ ไม่ได้เสียเงินนะครับ ตามลิงก์นี้ กดไปตามลิงก์นี้ไม่ได้เสียเงิน เพียงแต่ว่า ได้แค่ 30 คะแนนต่อ 1 โหวตนะครับ ได้ 30 คะแนนนะครับเนาะ ช่องทางที่ 2 นะครับ ไปที่ SMS นะครับ หรือว่าข้อความเฮานะครับ พิมพ์รหัสสาขาพร้อมรายชื่อขวัญใจมหาชนที่คุณต้องการเสนอรายชื่อ ก็คือพิมพ์รหัส KA3 แล้วก็เว้นวรรคพิมพ์อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง หรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งไปที่นะครับ 4642345 นะครับ หนึ่งข้อความนะครับ ส่งครั้งละ 6 บาทนะครับ เสียค่าใช้จ่าย 6 บาท แต่กะได้โหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเต็มที่ เพราะว่าเสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าแค่นี้บ่เป็นปัญหาสำหรับ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ แค่ข้อความละ 6 บาท แต่ว่าสิได้ FC แฟนคลับสามารถโหวตได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะเสียค่าใช้จ่าย ส่วนตามลิงก์ที่ผมปักไว้ใต้โพสต์นะครับ ได้แค่ 30 คะแนนต่อหนึ่งครั้งนะครับเนาะ กะ FC แฟนคลับกะสามารถไปโหวต ไปโหลด หรือว่าไปโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับ ตามช่องทาง มันมีอยู่สองช่องทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือตามลิงก์ที่บ่าวชลจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะครับเนาะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง SMS นะครับเนาะ กะบ่าวชลสิอันนี้ให้นะครับเนาะ จะอธิบายจะขึ้นเป็นอันนี้ให้อยู่ในคลิปเนาะครับ นะครับ ซึ่งการร่วมเสนอรายชื่อสามารถนำเสนอได้ตั้งแต่มื้อนี้นะครับ ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นี่เนาะครับเนาะ แล้วก็ติดตามรายชื่อขวัญใจมหาชนที่เข้ารอบทั้งเก้าสาขาได้ที่โซเชียลมีเดียนะครับนะ ทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกนะครับ กติกาครับ การเสนอชื่อสาขาขวัญใจมหาชนคมชัดลึกอวอร์ด ลูกทุ่งอวอร์ดครั้งที่ 2566 นะครับ คัดเลือกผลงานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2566 เท่านั้นนะครับ ผลงานของนักร้องศิลปินที่ได้รับการกล่าวถึง ต้องออนแอร์ในทีวีดิจิตอลและแพลตฟอร์มออนไลน์ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เข้าข่าย เพราะว่าออนไลน์มีหยังแหน่ ก็มีติ๊กต็อก มียูทูบ มีไลน์ มีเฟซ มีเพจนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเนาะ ต่างๆ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2566 เท่านั้นนะครับ ผลงานของศิลปินมีหยังแหน่ครับ ผลงานของศิลปินจะต้องเป็นผลงานสร้างสรรค์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่รับชม สัดส่วนคะแนนแบ่งเป็น SMS 70 คะแนนนะครับ SMS นะครับ SMS 70 คะแนนนะครับเนาะ ส่วนเว็บไซต์นี่ได้แค่ 30 คะแนน คือตามลิงก์ที่ผมจะปักไว้นะครับ ได้แค่ 30 คะแนน ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.komchatluek.net นะครับเนาะ ว่าผู้ใดสินำเป็นอันดับหนึ่งก็สามารถไปรับชมความเคลื่อนไหวได้ที่ komchatluek.net ผมก็สิปักหมุดตรงนี้ไว้นำนะครับเนาะ นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้อง FC ได้ไปเบิ่งความเคลื่อนไหวว่าน้องอุ๋งอิ๋งนำบ่นะครับ มีคะแนนนำหรือว่ามีคะแนนตามผู้ที่ร่วมสาขานะครับเนาะ นะครับ อย่าลืมนะครับ KA3 อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ทั้งสองช่องทางนะครับ บ่ว่าสิเป็นเว็บไซต์นะครับเนาะ ก็ง่ายๆ ก็กรอกชื่อที่อยู่ บ่แม่นที่อยู่ กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Gmail แล้วก็พิมพ์ กดไปที่ KA3 แล้วก็พิมพ์ ไปเลือก บ่แม่นพิมพ์ เลือกเอาอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงนะครับเนาะ กดส่งแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทางเว็บไซต์เนาะ ส่วนทาง SMS นะครับ ข้อความละ 6 บาท เสียข้อความละ 6 บาท แต่ได้ 70% หรือว่า 70 คะแนนนั่นแหละ ง่ายๆ นะครับพี่น้อง บาดนี้ก็พิมพ์นะครับ KA3 แล้วก็เว้นวรรค อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ บ่แม่นรหัส ส่งไปที่นะครับ 4642345 นะครับ แค่นี้นะครับเนาะ นะครับ ก็สามารถเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนได้แล้วนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับบ่เข้าใจหรือไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ถามพี่ถามน้องเบิ่งนะครับ เบิ่งคลิปบ่าวชลแล้วก็เอาไปถามพี่ถามน้อง ถามลูกถามหลานเบิ่งเด้อครับเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เด้อครับ บางท่านเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็ฝากลูกหลาน ฝากลูกเต้าเบิ่งให้แหน่นะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งให้พ่อแม่เพิ่นแหน่นะครับ เพิ่นอยากโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋ง อยากโหวตให้พี่อุ๋งอิ๋งกะเฮ็ดให้เพิ่นแหน่ เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ แหน่เนาะครับเนาะ ก็มาร่วมพลัง FC อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนอีกครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นขวัญใจสายหน้าฮ้านแล้วนะครับเนาะ นะครับ หน้าที่นี้ก็คือเป็นอิหยังก็คมชัดลึกอวอร์ดนะครับเนาะ 2566 ช่วยกันพี่น้องนะครับ ช่วยกันไม่ยาก ทำง่ายๆ FC น้องอุ๋งอิ๋งต้องทำได้ทุกคนนะครับ คลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวชลนำแน่ แล้วก็ไปกดติดตาม กดรับชมช่องพ่อชลคนเขมราฐนำเด้อครับเด้อ อีกช่องหนึ่งของบ่าวชลคือกันนะครับ ก็ทำคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อน สวัสดีครับ